เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องแฟนรายการนะครับร้อยเรื่องราวชาวนกเขาเสียนเล็กเสียนใหญ่เสียนไม่เสียนเขา อาจารย์นกเขาทุกๆฐานนะครับที่มานกเขาทุกๆคนทุกๆกายทางเหนือใต้กลางอีสานตะวันออกภาคบอกไปถึง FC หรือว่าเทียนพี่น้องกับเรียนไปถึงทุ่งลงกาแม่น้ำคงคาสาลาวินตัวทิ้นคนเล่นนกนะครับ วันนี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับการทำคลิปสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจกับการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ พระเอกที่นำออกมาทำการรบในวันนี้คือไอ้เจ้า เสือติดปีกนะครับสนามนี้เดินทางมาถึงเช็คอินเตทินนกนะครับหลังจากเมื่อสักครู่นะครับ ทำการแสดงไปแล้วหนึ่งรอบ มีแต่ความมัน แต่ว่า มามีเอวกันนะครับมันกับเอวพบกันนะครับแต่ก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามของสำหรับเจ้าเสือบินนะครับให้ชม คลิป สนามแรกกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ โอเคนะครับแต่สนามนี้นะครับเดินทางมาถึงกายเอ็นภูมิประเทศภูมิลำเนาแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ปรับด่านบินให้เรียบหรือราบได้เพราะมันเป็นหญ้ารกหญ้าหน้านะครับก็คงจะท่าไกพอได้เอ็น จะได้นกได้ยืนเบาๆนะครับ อาจจะวิ่งได้ ไม่ตามสไตล์ของเจ้าเสือติดปีกนะครับก็ มาลุ้นกันแล้วนะครับว่าสนามนี้มันอีทำได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับติดตามมาครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สนามที่สองของมันในวันนี้นะครับ สนามแรกเล่นมันเกินนกไม่ลง เลื่อนมาอีกสนาม สนามนี้กะอย่างที่รู้อย่างที่เห็นนะครับ ผืนมันรกนะครับ เสื้อติดปีกบอกว่า ไม่เหมือนวิ่งต่างเรียบนะครับ ติดนิ้วเดียวนะครับติดนิ้วเดียว คุณจังชวนสตูลสมานอีกแล้วนะครับวันนี้เจ้า เสื้อติดปีกยังสะกดคำว่าม่านได้สำเร็จนะครับ ถือว่าอย่างม่านนะครับ เป็นสนาม ที่สองนะครับหลังจากสนามแรกจูอย่างสวยงามสนามที่สองนี้ยารกไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ความมัน ปรากฏขึ้นแน่นอนนะครับหลังจากพ้นหยุด ต่อไปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ให้ชมกัน พอห้อมปากห้อมคอนะครับก็ประคุณที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการ ชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสวัสดี ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง